โอเค
ครกมันน้อยโพด <laughs> ใส่สูตรนี้เอา
สิเดินนั้นเลยค่ะ ถุงยาง ถุงยางถุงยาง
หาวติ
โอ้
มึงก็ได้ มาเด้อกินตำบักหุ่ง
สิพ่อเอาถุงยางมาเพชรมึงเลย
เออเออ มีฮ้อนมือซะบ่ โอ้แม่ตำ ตำบักหุ่ง
อย่าแนมนะ แนมมาหุ่งพี่ สร้างเฮ็ดใช่ไหม ชิมดูสิกัน
รสชาติมันจะเป็นจั่งใดวะ ข้าวอายขึ้นแล้วก็มีจัก
ทำเลยมาชิมดู ไปแล้ว
อืมแซ่บแล้ว
เฮ้ย แต่คือบ่
มีเผ็ดหน่อยหนึ่ง
เผ็ดแบบแซ่บเนาะ
อืม
แต่คือบ่ เอาอาจารย์มาชิมไหม
พอดีแล้วมั้ง
อาจารย์ อาจารย์มาชิมตำหุ่งให้แน่
แซ่บ แซ่บโนแซ่บโน ปู้อันผู้ตับนี่ก็ได้ เบิ่งกล้องดีกว่า
ชิมดู อุ้ย ทำเลย
พอดีแล้ว ข้าวสุกแล้วตีนะ
เบิ่งอะ ชิมไปแล้ว
เอา
ถามแม่อาจารย์อะไรเงี้ยเลยก็
เอาไปเบิ่งไหม
ล้างมือก่อนชิม
ชิมเลยชิมเลยสุกแล้วเข้ากัน
ใส่เขาไหม
คุณคำเลยค่ะติดข่าวนะคะ
ฮะ
เอาเป็นใจ ในห้องเลยบอก
ชิมจำหุ่งด้วยอาจารย์ นี่จะเป็นเร็วๆแซ่บแซ่บ นี่ชิมแล้วแซ่บเลย
ชิม
เลิกในข้าว
ยานกองก็ได้ <laughs>
มันยังไม่บอล
นูนัง เขายังจามเลย ทีนี้ เป็นได้ละ
แต่ก็
ไปเถอะ
สุดเลยนะ
ข้าวเหนียวแบบฮ้อน
ใส่เขา
มุดเดี๋ยวดิ
ๆโดย เฮ้อข้าวเหนียวฮ้อนๆกับตำบักหุ่งแซ่บมื้อนี้ มามากินตำบักหุ่ง
เป็นได้มัน ว้าว
เบิ่งหน้าหน้าอันผู้ตำบักหุ่งกับ ใส่ข้าวเนาะ
งามเบาะ
อยู่หอพัก โรงเรียนมศบุคำนี่ล่ะ
บ่นึกว่าผู้จับกองนากะ
หน้าผู้จับกล้องมีเบิ่งก็ได้
เป็นสู้กันกิน
อ่ะแซ่บเลยนะ
ผู้
ไม่ได้พักเลยจับเลย
เอ็ดคบเอ็ดกินหลายคน
พักบงเพื่อนนะ
ใช่หรอ พักบนอีโม
กินอยู่นี่เลยบ่เฮ้ย
เอาบะบงอะมาค่ะครับคนดูจะไปเอาบงไปมีไปกินแล้วมาทาน
ไปเลยไปตายไปเลย สีเขียวพี่บอก
ตัวเราก็ได้
เอาแบบ เน้นๆดู
แบบยั่ว
หุ่นน่ะ
ไม่ใช่ ไปไปไป
ห้อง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 เขากินนะแม่
เริ่มเหมาะหนึ่ง
เลยจ้า
กำลังตำหง
โทรศัพท์นี่เด้บัดนี้
ฮ้อน
เอาขอคำลือเด้
ฮ้อนก็ฮ้อนโพดเขาอะ ฮ้อนแม่เขาอะเอามาพี่ให้บุกอะ
มาเด้อกินตำบักหุ่ง
เอาลงเบิ่งตามห้องแน่จะเบิ่งแต่หน้าหลาย ติงกำลังอายมือ
ลงไหม
ปลาเขาคือฮ้อนแท้เฮ้ย
เฮ้ย
ทั้งเปียกทั้งฮ้อน มึงเย็นได้เลยแท้นี่นะ
ปัดเอ็ดข้าวเจ้ามีข้าวเฮาเปะเลย
อันนั้นแหละข้าวมึงก็เอาแห้งเพิง
คุณนั่งเลย
ฮ้อนโลด
ข้าวอีแต่รอในเปะเอาแห้งเพิง
อาจารย์เพิ่นไม่กินน้ำ
อาจารย์มาอาจารย์
บุก
แซ่บ
มาเด้อ
ขอนั่งสนอยบ้างเลย
เอาเอาเอานะ
มันนักก็เลย
อีเน็ตจักไปเสิร์ฟบ่
อีเน็ตมีเยอะ
เยี่ยมเนาะ
อืม
ติดตามห้อง
ลุงห้อง เปิดไปเยอะนานของเพลง โอ้เข้ากันพอแล้วมั้งถ่ายคลิป
อยู่เบื้องหน้าตัวเองเลย ติดตามห้อง ยั่วๆฮ้อนโพด ข้าวก็ฮ้อนโพด ตามห้องกับเพชร
ขอแบบคำเน้นๆดู
นี่ยั่วๆจ้า
โอ้ย <laughs>
ข้าวฮ้อนเดี๋ยวห้องเยอะ
ฮ้อนโพด จะไม่ยังไง
ก็เขาสุกๆเป็นอะไรเดียว
เข้ามัน จักมันเปะเฮ้ย
นี่แม้นแบบ เขาไม่ได้ช่วย
มันนึงยังมีปุ่ง
ขอปรุงแล้วใช่ไหม
พอจะเลยอาทิตย์ไปกันไปกินนี่